สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนเนาะค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคาควายเด้อค่ะ เป็นคลิปจากทางบ้านเพิ่นส่งมาค่ะ พิกัดก็อยู่บ้านยางลุ่ม ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบล เพิ่นก็มีควายแม่ลูกมาเปิดราคาอยู่โคมหนึ่งเนาะค่ะ แม่ตัวนี้เพิ่นสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบบวกค่ะ ส่วนลูกเพิ่นนี่ก็อายุได้แปดเดือนแล้วเด้อค่ะ เป็นตัวแม่ลูกเพิ่น ตอนนี้แม่ก็ผสมใหม่ละค่ะ ผสมได้สามเดือนละค่ะเพิ่นว่า แต่บ่ได้รับประกันท้องเด้อค่ะ แต่ว่าผสมสามเดือนละค่ะ ผสมโตมา แม่ลูกโคมนี่เพิ่นฮ้องอยู่ห้าหมื่นสองเด้อค่ะ ห้าหมื่นสองพันบาท ลูกแปดเดือนเป็นตัวแม่ แม่กะผสมใหม่แล้วได้สามเดือน แต่บ่รับประกันท้องเนาะค่ะ สำหรับไผที่สนใจก็โทรไปหาเจ้าของเพิ่นเลยเด้อค่ะ อยากรู้ข้อมูลหยังเพิ่มเติม โทรไปถามเพิ่นเลยค่ะ หรือว่าถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆกันกับเพิ่นก็ไปเบิ่งตัวจริงได้กับเพิ่น สนใจโทรไปหาเพิ่นเลยเด้อค่ะ คุณฟิล์มเบอร์โทรเพิ่นกะ ศูนย์หกสี่ หกศูนย์สี่เก้าสองสามห้าค่ะ บ้านยางลุ่ม ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายผึ้งนำแหน่เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ